พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ ลูกอมเป็นเครื่องรางที่ครูบาอาจารย์มักชอบทำขึ้น เพราะสะดวกในการทำไม่ต้องใช้บล็อก เพียงแค่ใช้มือปั้นก็ใช้ได้แล้ว ในวงการพระเครื่อง เบญจภาคีลูกอมที่ติดอันดับทั้งห้านี้ เป็นที่ยอมรับของคนในวงการพระเครื่อง คือ หนึ่ง ลูกอมมหากัน หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม ท่านเป็นพระอีกรูปหนึ่งที่สำเร็จวิชาณปัทมัง ซึ่งในการสร้างลูกอมของท่านได้ใช้วิชาณปัทมังปลุกเสกลูกอม สีของเนื้อลูกอมส่วนใหญ่จะออกสีขาวอมชมพู มีขนาดเล็กใหญ่ไม่เท่ากัน พุทธคุณของท่านยอดเยี่ยมยิ่งนัก ทางด้านเมตตามหานิยม คำว่ามหากันก็เป็นไปตามนั้นตรงกับชื่อของลูกอมของท่าน เรียกกันได้ว่า กันได้สารพัดกัน เช่น กันเสนียดจันไร กันผีพาย กันคุณไสย คุณผี คุณคน คุณยาแฝก ฝังรูปฝังรอย กันเรื่องร้ายให้กลายเป็นเรื่องดี และคงกระพันชาตรี สอง ลูกอมผงยาดำ เจ็ดพญาช้างสาร หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว หลวงพ่อดิ่งท่านสร้างลูกอมผงยาดำเจ็ดพญาช้างสาร จากไคร่พระเจดีย์เจ็ดวัด ไคร่เจ็ดเสมา ไคร่โบสถ์เจ็ดวัด ผสมผงอิทธิเจ ผงมหาราช แล้วนำมาบดคลุกเคล้า ปั้นเป็นลูกอมลูกเล็กๆ ขนาดประมาณหนึ่งเซนติเมตร เมื่อลูกอมแห้งแล้ว จะนำมาลงด้วยลักและปิดทองทุกเม็ด จากนั้นหลวงพ่อดิ่งก็จะนำมาปลุกเสกจนมั่นใจแล้ว หลวงพ่อดิ่งจะนำลูกอมผงยาดำเจ็ดพญาช้างสารของท่าน ออกแจกจ่ายในงานวัด หรืองานบุญฉลองอายุของท่าน เป็นลูกอมที่เล่าขานกันในตำนานของเสือขาว ศิษย์ของหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว ผู้อยู่ยงคงกระพัน มีลูกอมผงยาดำเจ็ดพญาช้างสารของหลวงพ่อดิ่ง ลูกอมผงยาดำนี้ มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ลูกอมเจ็ดพญาช้างสาร ด้วยกล่าวกันว่า ผู้ใดมีลูกอมนี้ไว้ติดตัว จะมีพละกำลัง ดุจพญาช้างสาร คุ้มครองป้องกันภัยต่างๆ และอยู่ยงคงกระพัน ยามเมื่อมีภัยมาถึงตัวได้อย่างชะงักนักแล สาม ลูกอมพระประหลัดปาน วัดตุ๊กตา ลูกอมพระประหลัดปานวัดตุ๊กตานครปฐม ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์และพระอาจารย์ ผู้สอนพุทธาคมให้แก่ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เล่ากันว่า พระประหลัดปานท่านมีบารมีสูงมาก ขนาดสามารถเรียกอีกาและเหยี่ยว ซึ่งเป็นนกที่เชื่องยากมาก มาเกาะบนมือแล้วลูบหัวเล่นได้ นอกจากนี้ยังสำเร็จวิชามหาจินดามณีมนตาคม โดยสามารถเรียกปลาในคลองบางแก้วที่หน้าวัด ให้ขึ้นมาเต็มไปหมด เพื่อให้ชาวบ้านได้ชมกันในงานกฐิน ลูกอมของท่าน นับเป็นลูกอมที่หายากที่สุด และมีอายุการสร้างที่เก่าแก่มากที่สุดสำนักหนึ่ง เนื้อหามวลสารจะเป็นสีชมพู มีความละเอียด และแก่งเหมือนกับหินอ่อน มีความศักดิ์สิทธิ์ทางด้านเมตตามหานิยมอย่างสูง สี่ ลูกอมหลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอบ วัตถุมงคลยอดนิยมอีกอย่างหนึ่งของท่านคือ ลูกอม ลูกอมของท่านนั้นที่นิยมสุด หายากสุดคือ ลูกอมสีดำ รองลงมาคือ ลูกอมสีชมพู ที่มีออกมามากที่สุดคือ สีเทา แต่ก็ยังหาไม่ได้ง่ายๆนะครับ โดนสายตรงตามเก็บเข้าลังหมด หลวงพ่อพริ้งท่านเป็นพระอาจารย์องค์หนึ่งในจำนวนห้าองค์ ของเสด็จเตี่ยหรือกรมหลวงชุมพร สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ลูกอมของท่านทำแห้งแจกไม่ทัน ท่านก็เลยเอาก้อนกรวดบนลานวัดของท่าน มาปลุกเสกแล้วแจกแทน ก็มีคนนำไปใช้ มีประสบการณ์ ลูกอมของท่านเป็นเนื้อเดียวกันกับสมเด็จที่โด่งดัง สมัยก่อนมีคนแขวนลูกอมของท่านเพียงอย่างเดียว โดนคู่อริยิงสองนัดระยะเผาขน แต่ยิงไม่ออก ถือว่าพุทธคุณไว้ใจได้เลย ห้า ลูกอมเกราะเพชร หลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงพ่อปานท่านได้นำผงวิเศษสามชนิดมาผสมรวมกัน อันได้แก่ หนึ่ง ผงวิเศษหัวใจสัตว์ สอง ผงยันเกราะเพชร สาม ผงอิทธิเจ ผงปัทมัง ผงมหาราช ผงตรีนิสิงเห ก่อนนำมาผสมปูน กรอกอุดบนในรูด้านบนองค์พระ ผงวิเศษนี้ถือเป็นหัวใจในการสร้างพระหลวงพ่อปาน ถือเป็นพุทธคุณที่มีความเป็นเลิศในทุกด้าน สามารถใช้ทำน้ำมนต์แก้คุณไสย ใช้รักษาโรค มีอานุภาพทางด้านแคล้วคลาด เมตตามหานิยม ล้างอาถรรพ์ เพราะฉะนั้น พระทุกพิมพ์ที่มีพุทธคุณเหมือนกัน เป็นกิตยาคมแฝงที่พระอื่นไม่มี ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่